สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุฤทธิ์ศรีขำกับรายการ เจ ซี ฟินิกการเกษตร on tour นะครับ ตอนนี้เรา on tour มาที่สวนของเถ้าแก่จี๊ดนะครับ ก็ โอ้โหห่างไปนานช่วงโควิดเราไม่ได้เข้ามานะครับ ประมาณช่วง สามสี่ เดือนเนี่ยต้นโตสูงขึ้นไปเยอะมากนะครับ แต่ว่า แปลงนี้จะเจอปัญหาเรื่องอาจจะ การฉีดยานะครับ อาจจะไม่ได้ตามรอบนิดนึง นะครับ วันนี้เลยก็มาแนะนำว่าการสังเกตลักษณะใบนะครับ ว่าโดนในส่วนของศัตรูพืชอะไรบ้าง นะครับ อย่างตัวนี้นะครับที่เป็นรอยเจาะในลักษณะประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือไก่แจ้ครับ ไก่แจ้ แล้วก็มีกลุ่มพวกแมลงปากกัดมีหนอนด้วยนะครับ นะครับ จะโดนไก่แจ้ทั้งชุดเลย เพี้ยไก่แจ้เวลาเข้ามา มาดูดนะครับ มาดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยก็จะทำให้ใบเล็กแล้วก็งอ จะคล้ายลักษณะของการที่เราขาดพวกกลุ่มพวก สังกะสีแมกนีเซียมได้นะครับ ลักษณะจะถ้ามองผ่านๆอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะสังเกตเห็นชัดก็คือมีมีรอยแผลรอยเจาะ แล้วอย่างที่ทราบกันนะครับ ว่าเวลาแมลงเนี่ยมันไป กัดกินแปลงไหนเนี่ย มันไปติดเชื้อรามา มันก็จะพามา สวนอื่นๆด้วยนะครับเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าเชื้อราจะมาตามในส่วนของตัวแมลงด้วย เมื่อกี้เราเดินดูนี่เห็นตัวจะๆเลยนะครับ แปลงนี้ก็จะเจอกลุ่มพวก เพลี้ยไก่แจ้นะครับ ระบาดค่อนข้างหนักเลย ก็เลยทำให้ชุดใบเล็กนะครับ อันนี้เราก็เลยมาแนะนำว่าการสังเกตนะครับ รวมถึงการป้องกันอย่างที่บอกครับ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็อาจจะตั้งรอบฉีด ตั้งรอบฉีดทุก สิบ วัน สิบห้า วันก็ได้ นะครับเนี่ย ลักษณะโดนเพลี้ยไก่แจ้ทั้งหมดเลย บางที่เรียกไก่ฟ้านะครับ ตัวสีขาวๆตัวเล็กๆ พอเริ่มโตเต็มวัยก็จะมีหงอนนะครับ แล้วก็ผนวกกับเชื้อรา เชื้อราเนี่ยจริงๆมันมีชื่อทางวิชาการ แต่ว่า ชาวบ้านก็จะเรียกตามลักษณะที่เราเห็น เช่น มันเป็นคล้ายๆสนิมก็เรียกราสนิม เป็นสีดำนะครับ ก็เรียกราดำ ราสาหร่าย นะครับ ก็เรียกแตกต่างกันไป แต่วิธีการป้องกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วิธีการป้องกันการการฉีด ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ สายชีวภาพเราก็จะใช้ในส่วนของบิวเรียกับเมตาไรเซียมได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของสายเคมีก็จะเป็นในส่วนของ อะบาเมกติน นะครับ สลับกับอะมิดา สลับกับพิโพนิลนะครับ พวกนี้จริงๆมีชื่อกลุ่มยาให้อยู่นะครับ ควรสลับกลุ่มยา นะครับ เวลาเราไปซื้อยาจะมีมีเลขรหัสด้านบนว่ากลุ่มยากลุ่มไหน กลุ่มที่เท่าไหร่ควรจะต้องสลับผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเพื่อลดการดื้อยานะครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ลักษณะแบบนี้คือ เนี่ยครับ มีจักจั่นฝอย จักจั่นฝอยเขียวนะครับ ลักษณะจะไหม้แล้วก็งอลักษณะประมาณนี้เลย นะครับ บางทีจะมีเห็นตัวเป็นเขียวๆเล็กๆนะครับ เขียวๆเล็กๆ เพราะนั้นถ้าเราไม่สลับกลุ่มปุ๋ยยาเลยเนี่ย บางทีใช้ตัวเดิม ซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ก็จะเกิดการดื้อยาได้นะครับ ส่วนเชื้อรานะครับ ก็มีทั่วไปเลยตามเคมีตามท้องตลาด นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายที่เป็นชีวภาพก็จะใช้พวกไตรโคเดอร์มาหรือที่เราแนะนำกันในที่ในส่วนที่เราไปดูแลเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของไคโตซานกลุ่มพิเศษที่มีลักษณะของการป้องกัน ล็อกเชื้อราไม่ให้เข้าและออกนะครับ ก็จะลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเกิดเชื้อราได้ค่อนข้างดีนะครับ กันทั้งใบใหม่ที่จะเข้าไปด้วย แล้วก็กันทั้งใบเก่าที่จะขยายเชื้อออกไปด้วย นะครับ อันเนี้ยพอโดนอ่ะเนี่ยครับถ้ากลุ่มถ้าเป็นพวกกลุ่มพวกเพี้ยไฟลงปุ๊บนี่ใบก็จะหลุดร่วงประมาณนี้เลยก็มี นะครับ ยิ่งถ้าช่วงหน้าลมพวกไรแดงก็จะเข้าด้วยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง นะครับ ตามเพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดเนี่ยจะแบ่งปันความรู้ตรงนี้ ใครอยากได้ตาราง ใช้ยาตัวไหนอะไรยังไงสามารถ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรืออาจจะโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์อนุฤทธิ์ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ได้นะครับ สามารถหาซื้อยาใกล้บ้านเรานะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ว่า ควรจะใช้กลุ่มไหนยังไงบ้างนะครับ หรือใครอยู่สวนใกล้บ้านหรือจะทำปลอดสาร ก็จะแนะนำแหล่งที่เขาซื้อนะครับ พวกบิวเรียเมตาไรเซียม พวกนี้เราไม่ได้มีขายแต่ว่าเรามีกลุ่มที่ลูกค้าใช้กันประจำเราได้ผลเราก็จะแนะนำกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าคุณรักการเกษตรหรือรักทุเรียน เราเป็นพวกเดียวกันครับ สามารถกดติดตามกดแบ่งปันแชร์ออกไปได้นะครับ แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าครับ รอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราครับ สวัสดีครับ